สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cynzia กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Ghost Watch ใครตาแดงเมื่อกี้ เอาเป็นว่าภารกิจใหม่เหรอช่วยด้วยดีกว่า เราเล่นไปแล้ว เราเคยเล่นไปแล้วไม่ต้องมาสอน <laughs> ลืมไปนะ เล่นแล้วลืมแล้วจะบ้า อันนี้ครั้งที่แล้วเราเล่นด่านโรงแรมอวันเดลไปแล้วนะคะ ซึ่งเนี่ยระดับอะมันเลือกได้แค่ง่ายเว้ย มันจะมีแค่3ผีที่เกิดขึ้นได้เว้ย มันจะไม่เป็นผีตัวอื่นแล้ว โอ้เซ็ง <laughs> ไปนี้ดีกว่า ทางในแวนวิลคืออะไรวะ ไม่รู้ ไปเริ่มเลย อ้าวเริ่มสิพ่อ เผื่อใครจำไม่ได้นะคะ เกมนี้เป็นเกมที่แบบผสมเหมือน Ghost Watcher กับ หัวเราะมาเลย คือถ้าเราปิดกล้องอยู่เนี่ย ผีจะทำอะไรเราไม่ได้นะคะ แต่เราต้องเปิดกล้องนะ เพื่อหาว่ามันคือผีประเภทไหนนั่นเอง ตอนนี้ผีที่เป็นไปได้มีแค่ มีวาน แคโรลีนนะคะ แล้วก็ทอมมี่นั่นเอง เราต้องเปิดกล้องดูหรือฟังเสียงเพื่อดูว่าเป็นผีประเภทไหน แล้วก็ส่งรายงานให้ถูกนะคะ <laughs> ช่วยด้วย อ่ะ มันร้องไห้แล้วมันหัวเราะ ทอมมี่ ทอมมี่เป็นเด็ก ทำเสียงได้เยอะ ไม่ชอบโจมตี ทำเสียงลมหายใจได้ คือมันทำเสียงเยอะมากอะคิดว่าอาจมีสิทธิ์เป็นแคโรลีนนะคะ ว้าว living room bedroom bathroom โอ้เมื่อกี้ไฟมันปิดอยู่ เขียนด้วยนะคะ มีการเขียน โอ้โห โอ้โห ปลา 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 ปลาของด้วย คุณพระ ปิดไฟ เหมือนเขาจะอยู่ในห้องน้ำนะ เมื่อกี้เขาปากระดาษทิชชู่อะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราออกจากที่นี่นะ เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อน แป๊บนึงนะ ไม่ชอบโจมตี เกลียดความมืด เมื่อกี้เราปิดไฟหมดแล้วนะคะ มันทำเสียงได้เยอะ อันตรายมากที่จุดเริ่มต้นแต่จะกลายเป็นจุดจบของเวลา ตอนแรกเนี่ย ร้องไห้อีกแล้ว เกลียดความมืด ทำเสียงลมหายใจได้ยังไม่ได้ยินเสียงลมหายใจแบบชัดๆเลยอะ แต่เนี้ยคือไม่มีการทำเสียงเลย คิดว่าน่าจะเป็นแคโรลีน แคโรลีนเนี่ยตายตั้งแต่ตอนเด็ก เธอเป็นผีเสียงโหยหวนมาก เธออาจดูน่ากลัวแต่เธอค่อนข้างที่จะไม่เป็นอันตราย ใช้คำว่าค่อนข้างนะ แต่ว่าเธอเกลียดความมืด แล้วเราไปปิดไฟเธอ เธอก็เลยร้องไห้ เป็ดเต็มอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้อาละวาดตั้งแต่เปิดไฟเลยนะ แต่ห้องน้ำมันปิดไฟด้วยเหรอพอเปิดไฟว่ามันก็เลยอาละวาดเลย ไอ้คิดว่าเป็นแคโรลีน เพราะว่าเสียงมันเยอะมากเลย ไหน ลองดู แคโรลีนนะคะ เอ้า มีวานเหรอ แต่มันร้องอ่ะ เคยเล่นแล้วเป็นไงล่ะ เอาไหม จะเล่นจนกว่าจะถูกนะ ถูกค่อยย้ายด่าน ตอนนี้ผีที่เป็นไปได้มี แจ็ค เป็นคาวบอย เป็นซาตานที่ตายไปเพราะรับใช้พระเจ้า เพื่อประโยชน์ที่ดีที่สุดของเขา สามารถเขียนว่า เอวีซาตานีซาตานัส <laughs> เกี่ยวกับซาตานอะ ใช้งานมากแปลว่าอะไรไม่รู้ ไม่ร้อง แต่ว่าทำเสียงลมหายใจ คือถ้าร้องก็คือไม่ใช่แจ็คแน่ๆ อันนี้ไข่หอยเม่นนะ อูนี่ เป็นผีที่สงบสุข ไม่ทำร้ายคน ไม่ได้ตอบโต้ เงียบ เขียน ไม่ฆ่าเรา ไม่มีวันแสดงตัวเอง ไม่สลับไฟ ยังคงกระพริบแสงแปลว่าอะไร ไม่รู้ เฮ้ย คุณพี่ อย่าพึ่ง ขอดูก่อน แต่ว่าไม่มีเสียงอะไรเลย เล่นไฟนะคะ เบลล่า เบลล่าเล่นไฟ ก็คือตอนแรก ไม่เป็นอันตรายมั้ง ฟิลตอนแรกไม่เป็นอันตราย เป็นอันตรายตอนหลัง ก็คืออาจจะต้อง ถ้าเป็นเบลล่าอาจจะต้องรีบๆหานะ ไม่เขียน ไม่เขียนอะไรเลย ห้องนี้ดูยาก แป๊บหนึ่ง มันมีตัวที่เขียนนี่ใช่ไหม อันนี้เขียน เงียบ แล้วก็เขียน คือตอนนี้มันเงียบ แต่ว่ามันไม่เขียน ส่วนเบลล่าเนี่ย น่าสวิตช์ไม่แน่ใจ แต่ว่าอาจจะเป็นเล่นไฟ แบบเปิดปิดไฟ เนี่ย ได้ยินเสียงเปิดปิดไฟตลอดเวลาเลย อาจจะเป็นเบลล่านะ ใช่ไหม แต่เบลล่าเนี่ย มันจะอันตรายตอนหลังๆนะคะ ถ้าเราหานานเกินอะ เขียนนี่ นี่ไงได้ ทำไมไฟมันปิด อ๋อเราปิดอยู่แล้ว โทษโทษโทษลืม มันไม่ใช่ห้องน้ำเป็ดแล้ว เป็นห้องน้ำสีแดง ไม่ได้เขียนในนี้นะคะ น่าจะอยู่ในห้องนี้ถ้างั้นอะ แต่ไม่ได้เขียนคำว่าซาตานนะ เป็นทำไม ตาย ออกจากนะคะ ออกจากน่าจะหมายถึงออกไป แป๊บหนึ่งถ้าไม่ได้เขียนซาตานเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ใช่แจ็ค ทีนี้เขียนน่าจะเป็นอูนิ ไม่ได้ตอบโต้ ไม่เป็นอันตราย ไม่ฆ่าเราด้วย ก็ถ้าเป็นอูนิเนี่ยจะดีหน่อย แต่ถ้าเป็นเบลล่าเนี่ยจะไม่ดีละ <laughs> เพราะว่าอยู่เป็นนานๆปุ๊บเบลล่ามันจะอันตรายนะคะ มันไม่ได้เขียนคำว่าซาตานเนาะ ไม่เห็นเลยอะ ถ้าเขียนซาตานเนี่ยจะเป็นแจ็คนะคะ แต่เขาเล่นสวิตช์เว้ย เหมือนเสียงเหมือนเล่นสวิตช์นะ อ่ะ ลองดู ไอ้คิดว่าเป็นอูนิ ใช่ไหม ขอดูอีกที ถูกต้องนะคะ ผีไข่หอยเม่นนั่นเอง ไป ต่อกันที่หุบเขาเอเลอรี่นะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนั่นเอง อันนี้ที่เขียนบอกข้างหลังมันคือจำนวนห้องนะคะ 4 ห้องเลยเหรอ อันนี้ไหม เดี๋ยวนี้ <laughs> เอา 3 ห้องก่อนไหม 4 ไว้ที่หลังใช่ไหม เอา Nursery เป็น DLC นะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็ต้องซื้อนั่นเอง เอา 3 ห้องก่อนแล้วกันเนาะ ผีที่เป็นไปได้นะคะ มีทอมมี่ แจ็ค แล้วก็นีหวาน ทอมมี่ไม่ชอบความมืด ทำเสียง แจ็คไม่ร้องแต่ทำเสียงลมหายใจ แล้วก็เขียนว่าซาตานัส ถ้าเขียนก็เป็นแจ็คแน่ๆ ถ้าไม่เขียนก็อาจจะไม่แจ็คแน่ แต่ว่า โอ้โห นีวานเลยเหรอ ว้าว วีวิกยูแมริคิกามัก ได้ยินเสียงไฟช็อตด้วยแหละ ไม่เขียนด้วย ถ้าเป็นน้องแจ็ค น้อง เอ้ย ไม่ใช่น้องแจ็ค ใครวะ ชื่ออะไรนะ อุ้ย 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 เขาเล่นไฟ เขาเล่นไฟ แป๊บนึง ใครเล่นไฟวะ นีวาน น้องแจ็คไม่ชอบความมืดนะคะ ไม่ใช่น้องแจ็ค น้องทอมมี่ ไม่ชอบความมืด แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเลยเว้ย กลัวเป็นนีวาน เสียงลมหายใจ ทำเสียงลมหายใจด้วย เมื่อกี้ ไม่เคยเห็นตัวผีเลย อุ๊ย อ๋อมันคลิกได้อย่างนี้ได้ด้วยนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย มันชิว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 ใส่เรา อะไรอ่ะ บอกว่า ICU ไม่เข้า ทำเสียงลมหายใจได้ เขียน คือเมื่อกี้มันมีสัญลักษณ์ซาตานที่พื้นเว้ย ทำเสียงลมหายใจ แต่ว่านีวานมันไม่ได้ทำนี่ แต่มันดุจังวะ <laughs> เกลียดความมืดอาจจะเป็นน้องทอมมี่ก็ได้ ไม่รู้ไม่อยากเจอแล้วอ่ะ เอ้า ฉันเห็นคุณมันว่านี้ หัวเราะด้วยนั้น สนุกเลย เออ ไปเลย ทอมมี่ ใครอะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นทอมมี่ก็ได้ มันเกลียดความมืดไง ไป แจ็ค มันแจ็คดุจังอะ แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ที่มันแจ็คเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ซาตานใช่ไหมที่พื้นน่ะ แต่กลัวไง ไม่กล้ากลับไปดูแล้วอ่ะ เมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะขึ้นเลเวล2วะเพิ่ง300เออ ไม่ต้องหัวเราะ เอาใหม่ดิ แจ็คอีกแล้ว โอ้แจ็คแม่งดุ ดูกันนีวานอีก นีวานคือ อ๋อ อันตรายจุดเริ่มต้นนี่หว่า เกลียดความมืด มีเสียงเยอะ ไม่โจมตี ทำเสียงลมหายใจได้ แจ็คก็ทำได้ เฮ้ย ตกใจหมดเลย แต่แจ็คยังไม่ร้อง มันเหมือนเล่นไฟอีกแล้วอะ เขาบอกว่าแคลรีมันทำเสียงได้เยอะนะคะ แต่ว่าแจ็คอาจจะไม่ร้องไห้นะ ถ้าร้องไห้ก็คือไม่ใช่แจ็ค โอ้ อันนี้เลยดีกว่า เขียนว่าอะไรอะ เฮ้ย พี่ก็แรงเกิน พี่แจ็คใช่ไหม แจ็คแน่ๆ ชัดเลย มันแน่นอน คนอื่นเขาไม่เขียน โอ้มันแหละ มันอีกแล้ว ไปเลย นีวาน โอ้โห นีวานเขียนด้วยเหรอ มันดุเหรอ ไอ้แจ็คมันดุ รีบรีบจบเร็วเกมไว โลกมันเลยจบเร็วเมื่อกี้เอาใหม่ ดูก่อนมีผีอะไรบ้าง ไม่มีแจ็คแล้ว อุ้ยเป็น ไมเคิล <laughs> ไม่สามารถนั่งนิ่งในหนึ่งสถานที่ได้นาน <laughs> คำรามระหว่างห้องมักจะชอบโยนของเขียนซาตานเหมือนกัน เอ้ยเขาร้องไห้ แต่ว่าไม่มีใครร้องไห้เลยนะ ในลักษณะอันเนี้ย อาจจะต้องไปดูว่าเขาเขียนหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยว อะไรแปลกๆ มาถึง ICU เลย What the fuck ชัดเลย นิวาน นิวาน เฮ้ย เปิดอะไรไม่ได้เลย มันซีเราแล้วดิ เราต้องตอบเลยปะ นีวาน น่าตอบนีวานเลย ดุเกิน ดุมาก นีวานดุมาก มาถึงปุ๊บ อันนี้เลย อ่ะ เมื่อกี้เพิ่งด่ามันไม่ดุ <laughs> เวลาใช้ทั้งหมด1 นาทีอะบอกเลย โดนตี2ทีด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย ใครชอบผีตัวไหนอย่าลืมเมนบอก ใครจะชอบผี เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย เราจะมาเล่น ด่านที่เหลือที่มันมี4ห้องอะ ชื่อด่านอะไร เนี่ย เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาเล่นด่านนี้กันนะคะ หุบเขาเอเลอรี่ นี่เท่าไหร่อ่ะ 80 บาท โหแพง เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็น ด่านหุบเขาเอเลอรี่นะคะ มันมีทั้งหมด4ห้องเนาะ ก็กดติดตามไว้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ไว้ด้วยเลยก็ได้ว่าชอบผีตัวไหน แล้วก็ ถ้าอยากจะเล่นด่านปกติหรือว่ายากหรือว่าผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาบ้างแต่ขอเวลานิดนึง <laughs> EXP มันขึ้นน้อยเหลือเกิน แล้วก็อาจจะชวนเด็กๆมาเล่นด้วยนะคะ เพราะว่าเล่นได้ตั้ง10คนเลยอาจจะช่วยกันตีผี บูลลี่ผี <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย